สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยที่ห้องเรียน KruAnn เรามาเรียนบทที่ 5 เรื่องชีวิตใหม่ เราจะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้อ่านเนื้อเรื่องและอ่านรู้จักคำนำเรื่องไปแล้วนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องสระอะ สระอะมีตัวสะกด ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสระอะกันก่อนนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น อะเขียนไว้หลังพยัญชนะต้น ถ้าไม่มีตัวสะกดจะคงรูปสระ เช่น กอะกะ จอะจะ เดี๋ยวเราไปสะกดแจกลูกสระอะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านแจกลูกพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะกอะกะ จอะจะ ตอะตะ ปอะปะ ขออะขะ ชออะฉะ ผออะผะ สออะสะ คออะคะ ชออะชะ มออะมะ นออะนะ เรารู้จักสระอะกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้สระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดอะจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ และเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะกอะงอกัง จอะนอจัน นักเรียนจะสังเกตเลยนะคะว่าสระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เขาจะเปลี่ยนรูปนะคะเป็นไม้หันอากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำที่สระอะมีตัวสะกดเลยนะคะ เรามาอ่านสระอะที่มีตัวสะกดกันเลยนะคะ สะกดด้วยงองูค่ะ งองูอยู่ในแม่กงนะคะ กัง จัง ตัง ปัง ขัง คัง ฉัง ผัง สัง ชัง นัง มัง สระอะที่สะกดด้วยนอหนูนะคะ คือแม่กนค่ะ กัน จัน ตัน ปัน ขัน คัน ฉัน ผัน สัน ชัน นัน มัน สระอะที่สะกดด้วยกอไก่นะคะ คือแม่กบค่ะ กัก จัก ตัก ฉัก ผัก สัก ปัก ขัก คัก ชัก นัก มัก สระอะที่สะกดด้วยดอเด็กนะคะ คือแม่กดค่ะ จัด ตัด ปัด ฉัด ผัด สัด ชัด นัด มัด คัด ขัด กัด สระอะที่สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ คือแม่กบค่ะ กับ สับ มับ จับ ตับ ปับ ขับ ฉับ ผับ คับ ชับ นับ เรามารู้จักคำประวิสรรชนีย์กันนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์คือ ที่นำพยัญชนะมาผสมสระอะ และคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียง จะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น กระจก กะปิ เดี๋ยวเราไปอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์กันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาอ่านออกเสียงสระอะที่เป็นอะเต็มเสียงนะคะ คำแรกค่ะ อะไร ตะเกียง มะปิน กระพรวน สะอาด ตะเกียง กระดึง บะหมี่ กระบอก กะทิ ประจำ กระถาง กระต่าย ประชุม กระติก มะขาม เรารู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์กันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้คำไม่ประวิสรรชนีย์กันค่ะ คำที่ไม่มีประวิสรรชนีย์คือคำที่ประสมสระอะ เวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียง แต่เวลาเราเขียนนะคะ เราจะไม่มีสระอะนะคะ เช่น ขนุน ฉลาม เดี๋ยวเราไปอ่านคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์กันเลยค่ะ เรามาอ่านคำที่เป็นเสียงอะครึ่งเสียงนะคะ แต่เวลาเราเขียนนะคะ จะไม่มีสระอะอยู่ในคำนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ อร่อย สลับ ขบวน ขนม สนาม สละ สนุก แสดง ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอด สำหรับคลิปนี้นะคะ ได้จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องอักษรนำ หอนำ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ